เรื่องของสังคตะกับอสังคตะก็เลยอยากให้พวกเราได้ทราบนะความสัมพันธ์กันตรงนี้นะในเรื่องของอันแรกลองดูซิอ,อันแรกอันนี้เป็นเป็นสองฝั่งของสังคตธ,ธรรมกับอสังคตะนะ สังกัตธรรมเนี่ยก็คือธรรมชาติที่เป็นขันธห้าปรมโลกเทวลโลกมนุษย์โลกเนี่ยน,นโลกกำเนิดอาจารย์เปร,รตวิสัยพวกนี้อยู่ในสังกตธรรมทั้งหมดมีธรรมชาติอยู่หอย่างพระศาสดาคเคยบอกว่ามีอะไรที่เราหลงนอกเหนือจาก5้าธรรมชาตินี้ไหมองคบอกไม่มีแลมีแค่ขันห้า แต่นี้คุณสมบัติของขันธ์หคืออะไรก็คือเกิดปรากฏ <c oughs> อุปาโทปัญญายติเสื่อมปรากฏเมื่อตั้งอยู่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏติตสารยตตังปัญญายติ <c oughs> คุณสมบัติของอสังขตะองบอกพิสูจทั้งหลายอาสังขตะเนี่ยมีลักษณะอย่างไรก็คือใสหหห่หน้าเข้าไปหมดคือใบ ไม่ปรากฏการเกิดไม่ปรากฏการเสื่อมเมื่อตั้งอยู่ไม่มีภาวะใดๆอื่นปรากฏย่อมต้องชัดเจนในคุณสมบัติของสองฝั่งนี้ก่อนในโลกธาตุเราเนี่ยย่อมดูต้นไม้ภูเขาแม่น้ําคนสัตว์สิ่งของนมามธทําในจิตเราเหมือนกันเกิดเสื่อมแล้วก็เสื่อมเรื่อยๆนะ,ะต่อไปสิ่งที่คนสรา้าง พระองค์ได้ตรัสกับพระนอนุลว่ากฎแห่งการบังเกิดขึ้นก็ดีกฎแห่งความเสื่อมไปก็ดีกฎแห่งการเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นจากที่เป็นอยู่แล้วก็ดีย่อมถูกบัญญัติอยู่แก่หมู่ธรรมเ่าไหนพระนอนุลตอบว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณน,นะพระศาสดาบอกว่าถูกต้อง ดังนั้นที่เราเขียนกฎ3ตัวเมื่อกี้ว่าคือกันห้าก็คือมีคำตอบอยู่ในที่พระองค์ตอบอยู่แล้วว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอันนี้ก็คือยก <c oughs> ยกพระสูตรมาสั้นๆตรงนี้แต่จริงๆในพระสูตรทั้งหมดเนี่ยพระศาสดาจะรับรองคำพูดของพระนนท์ตรงนี้โดยการพูดทวนซ้ำคำพูดพระนนท์ทั้งหมดบอกว่าถูกแล้วถูกแล้วอนนท์ นะกฎแห่งการบังเกิดขึ้นก็ดีกฎแห่งการเสื่อมไปก็ดีกฎแห่งการเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นจากที่เป็นอยู่แล้วก็ดีบัญญติบัญบญัติขึ้นเพื่อหมดทาทั้ง5อย่างเหล่านี้นะทีนี้สิ่งที่เราต้องควรรู้เกี่ยวกับนะเรื่องต่อไปพระสูตรนี้เราต้องทราบว่าตัวรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยมีคุณสมบัติอย่างไรไม่เที่ยงเป็นทุกข์นะ เป็นอนัตตานะสิ่งใดเป็นอนัตตาสิ่งนั้นนั่นไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเรานะเวลาเราย้อนเหตุปัจจัยเนี่ยขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยเร,เราย้อนเหมือนกับปฏิจจสมุปบาทคือนั่นไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเราเนี่ยนะมันก็มีเหตุปัจจัยมาจากการเป็นอนัตตาอนัตตก็มาจากทุกทุกมาจากไม่เที่ยงดังนั้น ขันห้าไม่เที่ยงเนี่ยจึงมีลักษณะของความเป็นทุกข์คือแตกสลายสิ่งใดที่แตกสลายเนี่ยสิ่งนั้นก็คือเป็นอนัตตาตัวตนมันไม่ได้มีจริงสิ่งใดไม่ได้มีจริงเนี่ยสิ่งนั้นเนี่ยไม่ใช่ตัวเราของเรานะอาจจะอยากให้เห็นเป็นภาพเช่นว่าเป็นแก้วแก้วสบายหนึงเนี่ยนะ,ะขณะที่มันเป็นแก้วอยู่ปกติแล้วมันก็เป็นทุกข์นะ อันนี้จังไม่เที่ยงเนี่ยเริ่มลาวนะเป็นทุกข์ก็คือขนาดที่มันแตกสลายไปเป็นอนัตตาความเป็นแก้วไม่ได้มีแล้วนะแต่น,นี้นั่นไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราเนี่ยคือเราหรือสิ่งสิ่งหนึ่งที่กําลังสังเกตสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยซึ่งสิ่งนั้นเนี่ยกำลังไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเนี่ยผู้สังเกตกับสิ่งที่ถูกสังเกตเนี่ยมันเป็นคนละตัวกันนะดังนั้นใครก็ตามที่เห็นสิ่งนี้ตั้งแต่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วแตกสลายไปเนี่ย คนนั้นจะเกิดความเข้าใจว่ามันกับเราไม่ใช่ตัวเดียวกันซึ่งพระสูตรนี้จะไปเชื่อมกับพระสูตรที่พระองค์ยกเรื่องของการลากกิ่งไม้ใบไม้นะลากกิ่งไม้ใบไม้ไปเผาแล้วก็ถามสาวกว่ารู้สึกเจ็บปวดเหมือนถูกลากไปกับพื้นแล้วเอาไฟเผาไหมสาวกมักไม่รู้สึกบอกทําไมไม่รู้สึกสาวกก็บอกก็นั่นมันกิ่งไม้นั่นมันไม่ใช่เรา นั่นแสดงว่าผู้สังเกตกับสิ่งที่ถูกสังเกตเนี่ยไม่ใช่ตัวเดียวกันก็จะอุปมาให้ประมาณนี้นะต่อไปสิ่งที่ควรทราบก็คือเรื่องของปฏิจจสมุปาแบบฟอร์มตัวนี้เราควรจะจำให้ได้ เพราะมันจะเป็นการเชื่อมธรรมะที่สําคัญระหว่างปฏิจจสมุปบาทกับอนิจจังทุกขังอนัตตาเพราะพระองค์เนี่ยจะเชื่อมไปสู่อนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยนะโดยใช้แบบฟอร์มคําพูดตัวนี้โดยพระองค์จะดึงอิทัพปัจจยตาออกแล้วใส่คําว่าสัพเพสังคาราอนิจจาเข้าไปดึงอิทัพปัจจยตาออก แล้วใส่คำว่าสัพเพสังคาราทุกขาเข้าไปดึงอิทับปัญญาตาออกแล้วใส่คำว่าสัพเพธรรมานัตตาเข้าไปซึ่งเราต้องทราบว่าแบบฟอร์มคําพูดตัวนี้หรือการอธิบายตัวนี้เป็นการอธิบายธรรมะที่เป็นปฏิจจคือขันห้าหรือสังคตธรรมนะ,อะลองดูต่อไป อันนี้ให้เราเห็นว่าที่พระองค์ตัดเมื่อกี้นี้พระองค์จะตัดเหมือนกันเป๊ะเลยแล้วก็ดึงเอาอิทัพปัจจยาตาออกในบรรทัดสุดท้ายแล้วใส่คำว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงลงไปแบบฟอร์มคำพูดที่สองก็เหมือนกันนะ ตถาคตย่อมรู้พร้อมเฉพาะถึงพร้อมเฉพาะซึ่งธรรมธาตุนั้นครันรู้พร้อมเฉพาะแล้วถึงพร้อมเฉพาะแล้วย่อมบอกย่อมแสดงย่อมบัญญัติย่อมตั้งขึ้นไว้ย่อมเปิดเผยย่อมจําแนกแจกแจงย่อมทําให้เป็นเหมือนการไายของท่ควําเพื่อให้รู้ทั่วกันว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นทุกข์สเพสังการาทุกขาดึงอิทัปปัจจยตาออกเห็นไหมลองดูอันต่อไป พระองตัดเหมือนกันเหมือนเดิมใส่คำว่าสัพเพธรรมานตาเข้าไปนะแบบฟอร์มคำพูดเดิมเป๊นะนี่นี่คือลักษณะการเชื่อมธรรมะของพระผู้มีพระภาคเจ้าดังนั้นถ้าเราจําพระสูตรแต่และพระสูตรได้เราจะรู้อ๋อพู้เจ้าดึงตรงนี้ออกใส่ตรงนี้เข้าไปดึงตรงนี้ออกนิดนึงใส่ตรงนี้เข้าไปนะธรรมะนี้เป็นกลุ่มใดสังคตะไม่ใช่อสังคตะ อ่ะอันต่อไปลองดูตอนนี้ในสภาวะของนิพพานหรือสังกตะลงบอกสิ่งสิ่งหนึ่งซึ่งบุคคลพึงรู้แจ้งเป็นสิ่งที่ไม่มีปรากฏการไม่มีที่สุดแต่มีทางปฏิบัติเข้ามาถึงได้โดยรอบในสิ่งนั้นเนี่ยไม่มีดินน้ำไฟลมหรือดินน้ำไฟลมเนี่ยไม่อาจตั้งอยู่ได้ไม่อาจแทรกเข้าไปอยู่ได้ไม่อาจอย่างลงได้แล้วแต่สำนวนการแปลนะ ความยาวสั้นเล็กใหญ่งามไม่งามไม่มีในนั้นนามรูปดับสนิทไม่มีเหลือในนั้นนามและรูปไม่มีดังนั้นในสายปฏิจจาที่บอกนามรูปเนี่ยไม่มีนามรูปดับสนิทในสิ่งนี้เพราะการดับสนิทของวิญญาณวิญญาณก็ไม่มีนามรูปก็ไม่มีนะ,ะสิ่งที่ต้องรู้ต่อไปอันนี้คือปฏิปทาให้ถึง ปฏิปทาเพิกถอนความสำคัญม่นหมายลองไปดูปฏิปทาเพิกถอนความสำคัญม่นหมาย <c oughs> ปฏิปทาเพิกถอนความสำคัญม่นหมายในสิ่งทั้งปวงเนี่ยพระองค์ใช้ตั้งแต่ปุถุชนได้ใช้ตัวนี้ได้คือไม่สำคัญม่นหมายซึ่งขันธาตุอายจตนะ นะไม่สําคัญมั่นหมายในขันาธาตุอายตนะนั้นไม่สําคัญมั่นหมายโดยความเป็นขันาธาตุอายตนะนั้นไม่สําคัญมั่นหมายขันาธาตุอายยตนะนั้นว่าของเราปฏิปทาตัวนี้ใช้ในการไม่ยึดนิพพานนะดังนั้นพระองค์ไม่ได้ใช้อนัตตามาเพื่อการไม่ยึดนิพพานเพราะอนัตตามาจากสิ่งที่เป็นทุกข์ ทุกมาจากสิ่งที่ไม่เที่ยงไม่เที่ยงมาจากสิ่งที่มีการเกิดปรากฏนะแต่นิพพานเกิดไม่ปรากฏเสื่อมไม่มีอนัตตามีไม่ได้เมื่อ,อนัตตามีไม่ได้แต่นิพพานก็ยึดไม่ได้ใช้อะไรพระองค์ใช้ปฏิปทาตัวนี้ <c oughs> ย่อมไม่สำคัญมั่นหมายซึ่งนิพพานนะ พระองค์เปลี่ยนคำว่าขันธาตุอายตนะมาเป็นคําว่านิพพานคีย์เวิร์ดนะของปฏิปทาตัวนี้ซึ่งในโดยความเป็นว่าของเราที่จะใช้ซ้ําเหมือนกันนะสิ่งที่เปลี่ยนก็คือคําว่าขันธาตุอายตนะจะเปลี่ยนเป็นนิพพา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 นทั้งหมด นี่คือการไม่ยึดนิพพานใช้ปฏิปทาตัวนี้ไม่สําคัญมั่นหมายซึ่งนิพพานในนิพพานโดยความเป็นนิพพานนะไม่สําคัญมั่นหมายนิพพานว่าของเรานะสุดท้ายคือไม่เพลินอย่างยิ่งซึ่งนิพพานนะ <c oughs> ตัวการไม่ยึดนิพพานเนี่ยนะอันแรกคือปฏิปทาเพิกถอนความสาคัญมั่นหมายในสิ่งทั้งปวง สีบ่บรรทัดแรกต่อมาก็คือเรื่องของไม่เพลินอย่างยิ่งในนิพพานก็คือการละนันทิเห็นไหมว่าการละนันทิเนี่ยใช้ไปยันนิพพานเลยตัวที่3เราจะสังเกตเห็นนะในข้อ0ูนเนี่ยโดยความเป็นนิพพานกับไม่สําคัญมั่นหมายนิพพานว่าของเราเนี่ยมันไปซ้ํากับอะไรมันไปซ้ํากับปฏิปทาถึงความดับไม่เหลือแห่งสักกายะ ไปดูปฏิปทาดับไม่เหลือแห่งสักกายะเนตังมามะนั่นไม่ใช่ของเราเนโซหมัสมินั่นไม่ใช่เป็นเรานะเมโสวัตตานั่นไม่ใช่ตัวตนของเราเนี่ยปฏิปทาให้ถึง <c oughs> ความดับไม่เหลือแห่งสักกายะลองกลับไปดูภาพเดิมเห็นไหมปฏิปทาตัวนี้ถูกดึงมาใช้ในการไม่ยึดนิพพานเนี่ยซ้ำกับการเพิกถอนปฏิปทาเพิกถอนความสำคัญมั่นหมาย อยู่สองตัวนะก็คือไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราทําไมไม่ดึงคําว่านั่นไม่ใช่ตัวตนของเรามาเพราะว่านิพพานไม่ปรากฏการเกิดพระองค์ดึงตรงนี้ออกอันเดียวเห็นไหมเห็นพระเจ้าไหมคมไหมอ่าเพราะนั้นยมต้องจำพระสูตรได้แล้วนะยมจะเห็นโอ้โหสุดยอดมากนะอ่าพระเจ้าเนี่ยดึงตรงนี้นิดนึงใส่ตรงนี้เข้าไปอันไหนใช่ใส่เข้าไปนะ ดังนั้นในการไม่ยึดนิพพานนะ่ะจึงใช้นะ 1, 2ะหนึ่งสระสูตรรวมกัน3ปฏิปทารวมกันเพิกถอนความสำคัญบัรหมายสีแงม่มุมนะดับไม่เหลือสักยะดึงมา2อละนันทิดึงมา1นะนั้นให้สังเกตว่าทำไมดึงปฏิปทาดับไม่เหลือสักยะมาแค่2เพราะว่าตัวที่3เนี้ย เอามาใช้ไม่ได้เพราะนิพพานไม่ปรากฏการเกิดนั่นไม่ใช่ตัวตนของเราณเนะม,มโซโอัตตาจึงพูดไม่ได้เพราะอัตตามีเฉพาะเกิดปรากฏกับกันห้าแต่นิพพานเกิดไม่ปรากฏเห็นนะมคำพระเจ้าไม่ขัดแย้งกันเองนะสอดรับกันทั้งหมดเนี่ยในนี้จะเห็นว่าไม่มีอนิจจังทุกขังอนัตตาในนี้ ในการไม่ยึดนิพพานไม่มีนะดังนั้นในพระไตรปิฎกที่เขาเขียนไว้ที่เป็นคําของสาวกพาสิทธิ์เขาจะเขียนว่านิพพานเป็นอนัตตาเยอะมากแต่คํานี้ไม่มีในพุทธวจนะนะและพระที่ไปศึกษาสาวกภาสิทธิ์ก็จะพูดเหมือนกันนะว่านิพพานเป็นอนัตตาซึ่งจะพูดขัดกับพระศาสดานะอันนี้เราต้องใช้คําพระตถาคตล้วนๆจริงๆนะ ล้วจะเห็นชัดเจนว่าพราะองค์ดึงตรงไหนออกใส่ตรงไหนเข้าไปนมีมุมอื่นอีกไหมหมดแล้วนะในสิ่งที่เป็นทุกข์ที่ตนหลงนะมีอีกอันหน, <c oughs> น,นึ่งอันิจจังทุกขังนักกา อันนี้จะเห็นชัดอีกอันหนึ่งพระสูตรนี้เมื่อบุคคลใดเห็นด้วยปัญญาว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงเมื่อนั้นเขาย่อมเบื่อหน่ายในสิ่งที่เป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นทุกข์นะและตนกําลังหลงนั่นแหละเป็นหนทางเป็นทางแห่งพระนิพพานอันเป็นธรรมอันหมดจดนะอันที่สองสังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นทุกข์เมื่อบุคคลใดเห็นด้วยปัญญาว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นทุกข เมื่อนั้นเขาย่อมเบื่อหน่ายในสิ่งที่เป็นทุกข์ที่ตนหลงนั่นแหละเป็นหนทางเป็นทางแห่งพระนิพพานอันเป็นธรรมหมดจดอันที่สมเมื่อใดบุคคลเห็นด้วยปัญญาว่าทมทั้งปวงเป็นอนัตตาเมื่อนั้นเขาย่อมเบื่อหน่ายในสิ่งที่เป็นทุกข์ทมทั้งปวงที่เป็นอนัตตานะมันเป็นทุกข์นะที่ตนหลงมันเป็นทุกข และถ้าบอกว่านิพพานเป็นอนัตตานิพพานเป็นทุกข์เหรอนิพพานเป็นทุกข์ไม่ได้นะนิพพานไม่มีทุกขังเพราะเกิดไม่ปรากฏนะเห็นนะ,ะชัดเจนนะถ้าถ้ามีแต่คำพุทธเจ้าปุ๊บชัดเจนมากนะดังนั้นอน,อนอนัตตาเนี่ยมันมาจากสิ่งที่เป็นทุกข์พอบอกนิพพานเป็นอนัตตานิพพานก็เป็นทุกข์นะมันทุกข์ไม่ได้นะเพราะทุกขังมาจากอัอน,นิจังอัน,นิจังมาจากเกิดปรากฏ เห็นนะเนี่ยคาแต่งใหม่มันมีผลเสียอย่างนี้ยิ่งพอไปแต่งใหม่ในธรรมะชั้นลึกเนี่ยมันขัดกับคําพระเจ้านวเนียไปหมดเลยนะนี่คือความไม่สัพพัญญูของสาวกที่ว่าเมื่อบัญญัติอะไรขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะไม่ตรงกับพระผู้มีพระภาคเจ้าของเรานะอันนี้ก็เป็นการยืนยันว่าขอให้ศึกษาแต่คําของตถาคตเท่านั้นนะคำต่อคำนะพยางค์ต่อพยางค์ทุกคำนะ แล้วคำผู้เจ้าจะเป๊ะมากนะนะคิดว่าตรงนี้คงเข้าใจในระดับหนึ่งนะ